ขอบคุณนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนครับ ลุย ของมันคือเหรียญครับ เหรียญทอง
First blood.
พิมพ์ปิดโหวตให้ด้วยนะครับคนดู
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
ว้าว โคตรแจ่ม ขออาวุธเลยได้ปะโหร้อยนัดอันอื่นไม่มีแล้วเหรอวะ ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ครับ พี่ซินพิมพ์ปิดโหวตแล้ว ตัวนี้กับลินเหรอ ชอบตัวนี้ ตัวนี้สวยกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวแดงอะชอบลิน ที่สุด ที่อยู่ชอบตัวนั้นอะตัวแดงที่เป็นสีดำๆมีมงกุฎเป็นพระคลุมผู้ชายอะ
Watch out. K nine unit incoming.
เพราะมีแม็กทองอีกอันหนึ่งพอดีครับ กลายเป็นเราได้สองอันเลยครับรอบนี้ เอาไทยมาเล่นก่อน
Chip terminal is almost ready.
เอส เอ็ม จี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เออนะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
The safe zone is collapsing.
เสียกหน่อย จะเผลอจะเผลอ ขอบคุณสำหรับการแชร์ครับขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ครับทุกคนต่างชาติเริ่มเข้ามาเยอะนะอย่าลืมดูนะครับซ้ายมือบนนะ ซ้ายมือบนจอนะ กดให้ทันนะกดให้ทันนะ Division เมงเขาพิมพ์ว่าอะไร Can you let Sophia Pro เขาหมายถึงอะไรอะ
Atlas welcomes you to New Vision City.
เย่เย่
We hope you have a safe and pleasant stay.
ไอ้เหี้ยพิมพ์ว่าอะไรวะเนี่ยกูจะรั่วกูก็โดดเรียนบ่อยด้วยสมัยเรียนอะ ฮัลโหล ฮัลโหล โซเฟีย number one โซเฟีย number one
I need to get inside and see how this monster is built.
เขาบอกว่าพี่ให้คะแนนเท่าไหร่ เต็มสิบอ่ะ
ให้สิบ
อ่า
ten
I give ten
I give ten
เออ
มันก็ต้อง ten อยู่แล้วล่ะ สวยขนาดนี้มึงจะไม่ให้สิบไง มึงก็ถามแปลกๆ อยู่ไหนวะ มันยังอยู่แถวนี้เด้อ
I need to get inside and see how this monster is built.
ทุกคนเวลาเหลือเท่าไหร่แล้วกดอย่าลืมกดกล่องสมบัติด้วยครับ ขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณใจส้มครับอุ้ยมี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  เอาดิ
Airdrop incoming.
บีบตาก็ลงมาเลยน้อง บีบตาก็ลงมา ไปไหนวะนะ มึงพากูทัวร์ไง เธอเที่ยวไทยหรือไงหรืออะไร เข้าวงก็ได้ไม่เล่นด้วยละ
Airdrop has been delivered.
Let's go. อัปเกรดจะเหลือให้เราไหมวันนี้ ไป ไป
Skill chip ready for upgrade.
ลัมเบดมีโหลดเอาครับ
Airdrop has been
ช่างเป็นอะไรที่น่าสนใจซะเหลือเกิน มอไซค์ซ้ายมือ เลือดเหลือน้อยว่ะ
Airdrop.
มันมีคนยังอยู่นอกวงอยู่ ไปรีเลือดก่อน
Airdrop has been delivered.
ข้างหลังก็มีไม่ใช่ป่ะ ตรงนี้ก็มี เฮียว่าเฮียไปเอาโหลดดีกว่า หมาวิ่งตามใครขึ้นมาไหมนะ ข้างบน
Watch out. K nine unit incoming.
อ้าวหมดไปแล้วด้วยชิบหาย จบแล้วเกลี้ยง
Watch out. K nine unit incoming.
กลับไปเล่นตรงนั้นต่อเลย
A full-fledged tank has been dropped.
ในเมื่อมาโหลดไม่ทันก็เล่นเลยฮะ เม็ดเดียว โอ้โหเซ็งว่ะ
Airdrop has been delivered.
แม่งมายัดอีก ท้ายสิบเก้าถ้าเกินระยะมันมันไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับ ขโมยรถกูมานะ เก็บจากเพื่อน ช่องหลักครับเมโลดี้ อืมฮอไปบนฮออยู่ขวา น่าจะปืนแต่งอะ แต่ก็ได้อยู่ละมั้ง เฮ้ย
Airdrop incoming.
โอ้ยระเบิด
Get out of the smoke. Airdrop has been delivered. Get out of the smoke.
โอ้โหสโมกอีก แล้วเหี้ยแหลกมากเวลาจะสโมกอะ ไม่รู้จะพูดคำไหนอะมันเสียเปรียบแบบสุดๆไปเลยอะ
สวัสดีจากยอดดอยครับ
สวัสดีจากยอดดอยครับสวัสดีครับน้อง
Airdrop incoming.
สวัสดีจากยอดดอยครับ
สวัสดีจากยอดดอยครับพิงค์สวัสดี ครับ
Airdrop has been delivered.
รถผีจอดตรงไหนวะ มันไม่ได้มีแค่นี้อ่ะ ข้างหน้าไฟกันอยู่
Get out of the smoke.
ก็ต้องแฮกเข้าไปแล้วล่ะจังหวะนี้ ปล่อยไม่ได้แล้ว แล้วระเบิดกูจะเก็บไปเยอะแยะไหมก็ไม่รู้นะ ไอ้ที่อยากได้ไม่ใช่
Chip terminal is almost ready.
ระเบิดอยากได้เกาะ โอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เข้าไปก่อนแล้วกันเข้าวง หวังว่าจะไม่เจอ ใครทั้งนั้น โหซ้ายมี เอาไงดีวะคนดู
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
มีคนสโนเข้าวงครับ ทางโล่งด้วย ถ้าเฮียชนได้เฮียได้สโนครับ แต่อยู่ที่ว่าจะชนได้ไหมแค่นั้นแหละ สวย ขอหน่อย ปืนแต่งด้วยขอบคุณครับ ไปเว้ย ไม่อยู่แถวเฮียหรอก เดี๋ยวก็รู้ ว่าเฮียจะเจอ ข้างหน้าไฟกันอยู่ สโมกหนาเตอะเลย ลงสอง ข้างหน้านู้นตรงที่ เลยหน้าโหลดเอาไปอะตี้ใหญ่เลยครับตี้หนึ่ง แอบอยู่ตรงบ้าน
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
เขายังมีเพื่อนเขาอยู่ ซึ่งเพื่อนแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วย เฮียว่าแถวบ้านแน่นะ อยากรู้ว่ามันมีเกาะไหมอ่ะ ขอของแต่งแม็กเทนได้ครับเดี๋ยวเฮียเปิดให้ดู แต่แต่ที่เฮียเล่นอยู่มันไม่ใช่ของเฮียนะ เฮียไปเก็บพื้นเก็บจากศพเขามา ขึ้นไปบนเลยแล้วกันนะ ขวาไกลมี แต่บนเหมือนจะไม่มีนะบนน่ะ รอบนี้ขอเล่นเฟนิกซ์แล้วกัน หลังบ้านมีตัวหนึ่งครับ อย่างนี้ระเบิดไม่ยากครับ
Only two teams left, getting close to victory.
ระเบิดเคลียร์ไปจบ
Chip terminal is almost ready.
ที่เฮียยิงรถบรรทุกเพราะว่า ตรงนี้มันคือกลางวงครับ เรารถบรรทุกเป็นกำบังเลย จบๆเขาอยู่บ้านครับยังไงเขาก็ต้องมาครับทุกคน
The safe zone is collapsing.
ไม่ต้องซีเรียสเลยครับเนี่ยเรามีรถบรรทุกเป็นกำบังแล้ว หมอบรอเลยฮะ เฮียยิงรถเพราะว่า รถมันโล่งอะครับมันอยู่ที่โล่งไม่มีกำบัง เนี่ยก็รอรอวิ่งมาแค่นั้นมันขึ้นรถมันก็โดน วิ่งก็โดนขึ้นรถก็โดนนะ จบครับ จี จี โอ้ย เราของงูจงอาง งูจงอางไม่มีแล้ว น้ำฝนขอบคุณของขวัญครับผมครับ น่าจะลื่นขึ้นครับโมฮัมหมัด เน้นไม่แรงยิงครับปกติ เอส เอ็ม จี ต้องเน้นไม่แรงยิงครับ ตัวนี้งบประมาณแปดแบงค์เทาครับ อัพเต็มนะ ช่วงนี้มันช่วงคูณสองอะครับคุ้มนะ ซี พี คูณสองถ้าใช้ตอนนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วครับ น่าจะคุ้มที่สุดละช่วงเนี้ย ไม่ใช่ลุงเอน้องลุงเออีกแล้วอะไรวะน่า